พบกับการแข่งขัน ศึกชิงเจ้าลูกเหล็ก แห่งประเทศไทยครับ ยกน้ำหนักชาย ชิงแชมป์ประเทศไทย โดย สาหร่ายฟาร์ม ให้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน
ว่ามันต้องยกไอ้เหี้ย
อันมาร์เก็ต คิดถึงหนานเวลาหิว สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับการแข่งขัน คนแรกของเราครับ ส่งมาจากบ้านกติกา นาย กิติพงศ์กติกาครับ นะครับ ดันตัวเองมาตั้งแต่กำเนิดเขาอับจนมาไม่มีอะไรจะกินครับนะครับ เข้าถึงท่าแรกเขาจะยกคือท่า clean and jerk ครับ ในรุ่นน้ำหนัก 160 กิโลกรัมครับ กรรมการ เช็คลูกเหล็กครับ นะครับ เอ็ด เอ็ด โอ้โหหน้าเขา ผ่านไปได้อย่างสบายๆเลยครับในการยกครั้งแรกครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองของเรานะครับ มาจาก อ๋อเขาเป็น พิการทางสายตาเล็กน้อยครับ พบกับคนที่สองของเราครับ
ไม่ใช่พาราลิมปิกเกม
พาราอ๋อไม่ใช่พาราลิมปิกเกมอ๋อคนที่สองพิสิทธิ์พงษ์ยาวิชัยครับ คนนี้นับว่าเป็นตัวเต็งครับเป็นตัวเต็งของเราครับ อ๋อมีปัญหาอะไรต้องตะโกนดัง อะไรครับ เข้าถึงเรามาดูโฉมหน้าของเขาครับยกในท่า snatch
เฮ้ยกล้องอยู่นี่
ยกใน ท่า snatch ในรุ่นน้ำหนัก180กิโลกรัมครับ โอ้สบายสบายครับสบายสบายหนักเข้ามาอื่นมาโอมากครับ โอ้ผ่านไปได้ครับสองคนแล้วครับพบกับผู้แข่งขันคนที่สามครับ มาจากใต้ครับลงใต้มาครับคนนี้ ผู้แข่งขันคนที่สามลงใต้มาเลย
บอกว่า
นักปราชญ์การตีวงครับ
มาเอาเงินรางวัลไปเปลี่ยนฐานพี่เลี้ยง
เอามาเอาหัวมาโขกกูวะ
พี่เลี้ยงดันมาแต่กำเนิดครับ พี่เลี้ยงเลี้ยงมาครับกับมือไข่ในหินวันนี้เขาจะโชว์ของเราดูหน้าเขาครับท่าแรกของเราวันนี้จะยกท่าคืนเองเจิก190กิโลกรัม
มันเยอะกว่ากูวะ
โอ้ย พี่เลี้ยงไง อะไรครับยังจะ อะไรครับ เอ็ด โอ้ยผ่านไปได้สบายๆครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่3ครับแล้วคนที่4ครับนับว่าผู้แข่งขัน
ไอ้งูส่งตัวเองเข้าประกวด
เขาต้องดิ้นรนกัดฟันมาตั้งแต่กำเนิดครับ
อยู่กับงู
เขาผู้ทำลายสถิตินอนกับงูมาแล้ว30 วัน 30 คืนครับเขานี่เองครับ วัชริต
วชลิต
คุณาศักดากูลครับ
ครับเรียกอีกชื่อว่าฉายาครับ
คุณเกียร์ส่งเข้ามาก่อนโอ้ ไปล้างมือไปเช็ดมือครับ
ฉายาอีกเรื่องนะครับคุณพี่ครับชื่อว่างูจงอางครับ
ฮะ งูจงอางครับเรามาดูกันวันนี้จะยกท่า
ให้เด็กครับ
อย่าให้ยายชมเขาจะอะไรครับวันนี้ยกท่าสเนต135 กิโลกรัม
เจ็บเข่า
หน้าพืชเราอมมากขอซูมหน้านะครับซูมหน้าเข้าไป โอ้ผ่านไปได้สบายๆครับ ผ่านไปได้สบายๆคนที่สุดท้ายคนที่5ครับคนนี้นับว่าเป็นตัวเต็งของการแข่งขันวันนี้ครับเขาขึ้นไป ประลัมพิธีแล้ว
เผาอีไต
<laughs> มาจากชนเผ่าอีไต จากหมู่เกาะมองโกครับ ได้โอนได้ โอ้มาแล้วครับธนพลคนยศยิ่งครับกองเชียร์มาเต็มบ้านนะครับวันนี้
โชว์ขึ้นโชว์ขึ้นเลย
วันนี้โชว์คืนท้องเลยครับ นี่ ซิกแพคเป็นมันๆครับ เอาละครับ
มาเฮ้ยเจ้า
วันนี้เขาจะยกในท่า clean and jerk 250 กิโลกรัม
สมัย
snatch ไม่ใช่ snack นะครับท่า snatch 200 กิโลกรัมครับ เฮ้ยแหกปากดิ อะไรครับ ขอเสียงทางบ้านครับขอเสียงทางบ้านนะครับ เสียง อะไรครับ โอ้ยจักรโย โอ้โอ้โอ้หนักมือหนักเขาหนักเขาไปแล้วครับ โอ้
เฮ้ยจบรายการแล้วลงเลย
เดี๋ยวไม่กดจะแจกของรางวัลเราได้3ลำดับแรกในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์ประเทศไทยครับอันที่หนึ่งครับ ธนพลคนยุทธยิ่งครับ ขึ้นไปรอในไปแล้ว อะไรครับ เฮ้ยแจกของรางวัลมือที่โหล นะครับ คนที่สองที่16ยังไม่ใหญ่ครับ ยังโอ้ยก่อนคนที่สามครับ นักปราชญ์กันตีโบครับ ดีใจอย่างมากครับนะครับเรามีของรางวัล
ร้องเพลงชาติ
ครับสามคนจะร้องเพลงชาติแล้ว
เฮ้ยมึงร้องเพลงกีตาร์อีกนะเว้ย
ร้อง เชิญธง สู่ยอดเสาครับ
เดินลงมาได้ใจครับ
เอาอย่างนี้ดูดิ
ได้ ไม่พร้อมกันดิ
เฮ้ย
ท่าเดียวกันนะ
ฮะ
โยกโยกซ้ายขวา อีไต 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 อีไต
จะเป็นเพลงที่ไพเราะมากครับ เอาเลยครับ เอาละครับ เอาละครับ อยู่นี่
ขอรางวัลไหม
ขอรางวัลครับคนแรกมอบให้รางวัลที่หนึ่งเลยครับ สนับสนุนใน หนานมาร์เก็ตครับ ผมมือครับผมจะมือครับผมจะมือรางวัลที่สองรางวัลที่สอง ที่สอง รางวัลที่สามรางวัลที่สาม รางวัลที่สามครับโอเคครับพบกับ หนานช็อปได้นะครับหนานช็อป ได้แข่งกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงถึงบ่ายสามฮะ
ทำไมกูไม่
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ